เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ Retrospect เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเป็นของใหม่ล่าสุดเลยนะ เป็นปืนกระบอกนี้เลย ก็เติม เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทแบบสะสมนะ ไม่ได้เติมทีเดียวนะครับ ก็จะรับเป็นปืน หกพันห้าร้อย บวกติดพิษด้วยนะครับผม ก็คือช่วงนี้มันเป็นในช่วงปืนตบแล้วนะครับ ในยุคของปืนตบนะ เป็นพวก เอ่อ ห้าพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย เจ็ดพันห้าร้อย อะไรพวกนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเล่นประมาณ ห้าพันห้าร้อย ไม่เกิน หกพันห้าร้อย นะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของพกเนี่ยก็จะเล่นแบบ damage สองพันเก้าร้อย ขึ้นไปแล้วนะ ประมาณนี้แล้วกัน แต่พวกเซต ยู อาร์ เล็กๆก็ยังเล่นได้นะครับ ก็ยังขายออกอยู่นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน มันก็พอสู้ไหวแต่ว่าก็ยากหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันดีกว่าว่าจะโกงขนาดไหนนะสำหรับปืนนะครับ
โดนพี่อาร์ตกูไปเด็ก
ไอ้เหี้ยปืนปืนเขาโกงกันเนาะ
ไปแล้วจ้า โอ้ได้อะไรมาเนี่ย โอ้เซ็ตกึ่มกึ่มเลยอะ
กูเล่นพกเคียนี่แหละพันหนึ่งอ่ะ
ยังกึ่มอะ
อีเป็ดย่างพี่ไอ้เหี้ยกูเพิ่งได้ของมาเล่นเองไอ้สัตว์กูพิษอย่างเดียวเลย
ผมได้มา เอกอะ
เฮ้ย
ไปไปไป
ขอบคุณนะครับผมทำอะไรผิดครับ
กูเจอ ที่ผมเล่นจะเป็นตัว อาร์ ที นะครับ
ไอ้ไอ้หนัง
แตก
กูว่าเราควรมาอยู่กับพี่อาร์เซนะว่ะ
อาจารย์แดงไอ้ยิ้มผมนะพี่
อย่าไปนะอย่าไป
เราเป็นมิตรนะพี่เราเป็นมิตรนะ
มิดอะไรอะ อาชีพเหรอ
แอดมินตีมาหน่อยเลขศูนย์เอาไปช่วย แอดมินตีมาด้วยเล
ไอ้หนังรับเลย
Let's
ข
อย่าไปกลัว
เลขสามเลขสามแอดมามามาเดี๋ยวผมไปช่วยพี่อาร์ต
go
แอดแอดเลขสามแอดเลขสาม
มายืนข้างกูทำไมเนี่ย เฮ้ย
หาเพื่อนเดียวมาหาเพื่อนเดียว
รัวสามกับเลขศูนย์เลขสามกับเลขศูนย์
ไอ้หนุ่ม
บังบังที่ไม่ได้แอดบัง
เลขสามเลขศูนย์แอดบัง
บังที่ไม่ได้บัง
แข่งยิงวะ สะกิดได้ไหม จะสะกิดได้ไหม
เพื่อเจอหรือมวยซ่านะไหมอ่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 ะ
ถ้าเธอไม่จริงใจ
พี่ยิงจานแดงดิ
ปั๊บ เฮ้ย มันไม่ตายวะ
ยิงแอมเมนดิพี่โอ้พี่ห้องนี้เต็มเลย
ใครตี้ใครตี้ใครตี้ประมาณพิษ
ไม่ตายเพราะว่ามันอยู่ในโซนนะครับ
เลขเลขสามกับเลข
เลขสามเลขศูนย์
เลข
โผล่มาดิ โผล่ดิ
ตัวสี่พันอ่ะแลกเป่าสามพันครับ
เลขไหนอีกเลขไหนอีก
อะไรอ่ะ
ตัวสี่พันอ่ะแลกเป่าสามพัน
ฮะ
แต่เขาจะไม่โผล่นะครับ ไม่โผล่แล้วก็
ทำไม
ตัวสี่พันอ่ะแลกเป่าสาม
ไปเล
เล่น
พัน
ย
กา
มาดูหน่อย
อาจารย์มาแล้วเฮ้ย
พันเป็นแค่พันเอง
อาจารย์ขึ้นมาแล้ว
ใครตี้ใครตี้
อุ้ย สะดุ้งกันนะน่ะผมบอกให้
เลขห้าพี่เลขห้า
ไม่สะดุ้งเธอไม่ใช่ละ
เลขห้าขอสี่อ่ะ
แต่แล้วแต่เธอ
เฮียเลขห้ากูปัญญาอ่อนนะสมอง
ครับ
เมื่อไหร่จะมีคนสนับสนุนให้เราเก็บเป็น
เล่นดีๆก่อนนะปืนมันแพงนะครับผมไม่อยากแต่งโง่นะ
เหี้ยเดี๋ยวจะพกสี่พันแล้วว่ะกู
อ้าวแอร์แตกเป็นไรวะ
อู่ไม่ได้อะไรเลยพี่ของหายไวเกิน
โอ้นี่พันเองนะครับ
เออแต่โดนเข้าขังแล้วนะ
<laughs>
เอาหายไปเกินดันเพนเข้าขังเรียบร้อยแล้ว
ผมไม่อยากแต่งมึนๆนะ แต่ขอให้ได้เล่นก่อนแล้วกัน
ผมไม่ได้อะไรเลยจริงพี่
เซตมันแบบพันบวกอะ ว่า พันบวกมีทอน <laughs> ทอนเท่าไหร่ ทอนเก้าร้อย
โอ้โดดไปหาพี่อาร์นะคนเยอะ
พี่อยู่สามเลยพี่อยู่สามเลยอยู่ชั้นสามเลยชั้นสาม
พันบวกมีทอน
แต่
บอกแล้วเส้นเนี้ย อุ้ยตาย
ยิงยิงให้ผมยิงให้ผมยิงให้ผมต้องหน้าพี่ ไอ้เหี้ยกูช่วยมึงยึดของกูหมดคลังอ่ะ
พันบวกมีทอน
ใจร้อนนอนวันนะครับ
เฮ้ยเพื่อนผมไปไหนหมดวะเฮ้ยไอ้หนุ่ม
ที่มัวห้ากูยิงช่วยมึงอ่ะจนของหมดคลังอ่ะ
พร้อมรวบผมแล้วอะ ลายเนี้ย ปืนดีนะครับ
มีน้ำในห้องเนี่ย
เฮ้ย
ตายดิตายเร็วรอเกินอยู่
เฮ้ยผมมาไปนึงผมมา
รอรวบคุณจัด ก็ได้อยู่นะครับมัน
แอดมินครับแนะนำให้ลดเอฟเฟกต์ใน
ไม่ได้แย่เท่าไหร่
map ลงนะครับโคตร
ตัวสี่พันปืนสาม
lag
ไอตี้บ้างไอตี้ไอตี้
พันหาแลกเป่าสามพันครับตัวสี่พันกับปืนสาม
เอฟเฟกต์หิมะครับแอดมินของผมจะ
ก่อนไคตี้
พันหา
รับไม่ได้
มาช่วยกูก่อนได้ไหม
แลกเป่าครับตัวสี่พันกับปืนสามพันหาแลกเป่าครับ
เฮ้ยทั้งสาย
อ๋อ
เฮ้ย
เป่าสามพันนะพี่
หมูฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวผมต้องหาอันนี้นะไอเป็ดอย่างจริงใจเนี่ยหาไปก่อนนะครับ โอเคเจอละ
ปืนสี่พันเอ้ยตัวสี่พันกับเป่าเอ้ยตัวสี่พันกับปืนสามพันหาแลกเป่าครับพี่
ผมมีกระเป๋าผมมีกระเป๋ามาอยู่ผมจะได้แค่ปืน
อุ้ยค้างแตก
เอ้าเรียบร้อย
เอาแค่ปืนเหรอพี่
ใช่ใช่
ล่วงเจ็ดใหญ่
จะได้แจกวะจะได้แจกวะ
ไม่รู้
ไปแล้วจ้า
อย่านะถอยเลยพี่
หมื่นสองแปด
ได้แล้วจ้า
ไม่
ไ
สวย
เคยไม่เคย
ด้สี่พันนะครับ
พี่อาร์ตเฟียว
ทำให้ผิด
ได้ครบเลย
มาก
หวังไม่เคยทำให้ผิดหวัง
พี่พี่อาร์ตได้ปืนอะไรอ่ะพี่อาร์ตได้ปืนอะไรอ่ะ
สวยครับสวย
ไหนอะพี่คนไหนอะ
พี่พี่พี่อาร์ตเมื่อกี้พี่อาร์ตได้ปืนอะไรอ่ะพี่
ไม่ไม่ผมกระโหลกกระ
ยู ไอครับยู
ตัวตัว
ไอ
ฮะ
แค่ ยู ไอ
อ๋อได้เยอะ
โอ้เป่าอะไรเนี่ยพี่
ยู ไอ ก็ประมาณห้าสิบนะครับประมาณสี่สิบห้าสิบหกสิบตอนนี้น่าจะประมาณเจ็ดสิบ
ไม่เอาพี่หาเป่าสามพันเนี่ย
ดูเขาเว้ยพี่อาร์ต
ราคานะราคาประมาณนี้ อ่ะห้าห้าสิบอะต่ำๆเลยอะ
พันสามนัวลืมเลย
ไอ้เฮียยิงแล้วด่าไว้ฝากเอ้ย
แต่ปืนผมมัน
ของหน้าตาย
ไม่ตายไอ้สัตว์เอ้ยกูรอเก็บอยู่
มันเข้าแต่ว่าไอ้มันประมาณดราก้อนเลยนะครับปืนนะ แล้วก็โกงกว่าก็คือติดพิษนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าดราก้อนอาจจะ
พี่ยิงหลังนะพี่โอ้ โอ้
เหรอที่ไหนโมห้าห้าฮัลโหลที่ไหนโมห้า
ดราก้อนอาจจะดีกว่านิดนึงครับ
โอเค
เพราะว่าเอ้ยแต่ผมว่าปืนนี้ก็ดีว่ะ
ไอ้ไอ้หนามไปไกลๆดิไม่มีเป่าดูดไวอ่ะ
ใช่ไหม
ไม่มีแตกไปแล้ว
เหี้ย อ้าวเสียใส่ได้ไง
หมื่นสองแตกจำไม่ได้เหรอ
อ๋อแล้วไม่ใส่เป่าดูดไวไปด้วยอ่ะ
เออ
โอ้ยไอเอ็มเอ้ย
ต้องหาต้องหา
มีปืนอะไรแรงๆบ้างอ่ะ
เด้อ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 
มี มีมีปืนอะไรแรงๆบ้างเดี๋ยวหาของแรกของแรก
ที่กูเล่นของใหญ่แล้วชอบอ่ะมันสั่นอ่ะมันสั่นดีอ่ะ
เท่าไหร่ สามเจ็ดห้าศูนย์
มากูเอาอะไรแลกได้บ้างวะ
เห็นละ
ตัวสิบสองเคแลกกับเซ็ตหนึ่งได้ไหมสองเซต
แตก
ไม่เอาไม่เอา
เอ็กนะครับ
ก่อนอ่อนนอน รอโอ้ยไม่ตายวะ ที่อิ่มหลายรอบแล้วนะ
เนี่ยเนี่ยกูอยากได้ปืนเนี่ยอยากได้ปืนเนี่ย
น้อย
มาดิ มาดิ วันนี้เซ็ตมาเท่าไหร่นะครับ
ล่วงลืมเลยแต่ไม่มีใครมาตายกันเลยเลย
พี่ได้ยัง
โอ้ตัวมองยากจังวะไอ้เหี้ย
รอไว้ใจเธอ เดี๋ยวเรานอนวัด
มีคนยิงฟรีอยู่ข้างบนนะครับเราต้อง
เดี๋ยวตีมาหน่อยถ้าเป็นหัวตี มันอัดคลิปไม่ได้อะ
ตาวตาดาวตาดาว
ทำไมเราไป
เพื่อนดีกว่าเพื่อนดีกว่า
นั่นแหละ
เฮ้ย เพื่อนเล่นรุ่นใหญ่เหมือนกันนะนี่
ดิไปกูเอาตีแล้วไปอยู่ที่อาร์ดีกว่า
แล้วตีมาแล้ว
โอเคโอเค
ว่าผมต้อง
ไอ้ชมพู่
ต้องยิงไอ้ตรงนั้นบ้างวะแม่ง
ไปโดน
โคตรกวนตีนกูเลย ยิงฟรีอ่ะ ก็ยิงอีกดิก็ยิงอีกรอบดิ
กูออกตีไม่ได้ฮัลโหลไอ้ชมพู่
ได้รู้อ่ะถ้ายิงอีกรอบอ่ะ
ชมพู่
รออยู่นะ
ไม่ได้เอาตีให้หน่อย
ไม่มาแล้ววะ น่าอยู่ดาดฟ้าหรือเปล่า
ปืนโคตรแรง
อ๋ออยู่ข้างหลังนะครับ เพราะไม่ตายหรอกไปแม่งเลย
ช่วยมึงสองคนครับ
ไปไหนแล้ววะ ไปที่อะไรเนี่ย
เยอะเยอะสิบสองเคเยอะ
มีสองตัวเองพี่
อร่อยเฉยตีไหนวะอร่อยเฉย
สิบเลยเหรอ
สิบดีกว่า
สิบไหนอะ
มีถึงสิบที่สามคนเอง
ไอแอดแอดทั้งหัวตีอะตีมาหน่อยดิ
เลขเลขเลขของพี่ดิพี่
ไม่แต่มันว่ะมันว่ะ
เลขเลข
แป๊บแป๊บกูโดนยิงอยู่กูโดนยิงอยู่ใจเย็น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 
มีของช่วยที่ไหนที่ไหนสิบสี่สิบสี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่เย็นนะไม่
ใจเย็นใจเย็น
พันปืนสามพันตัวสี่พันหาได้เปล่าครับ
อุ้ย
สิบสี่สิบสี่
ครับ
สิบสี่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 
เจ็บปะนะ
เลขอะไรอีก
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
พี่เขา
มาช่วยยิงด้วยมาช่วยยิงด้วยมาช่วยยิง โอ้ยเชี่ยเป็นร้อยเลย
ผมรู้สึกว่ายังไงก็ดีกว่าว่ะตัวเส้นอะตัว อาร์ ที มันมันต่างแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับมีเลือดกับ ความถึก
โอ้คารุนแตกโอคารุนแตกโอคารุนแตก
สูตรเดียวหน่อย
แอดแอดแอดตี
เฮียเล่นกูจังเลยกูจะแตก
พี่มัว
ผมก็จะแตกเลย
อะไรเนี่ย
ปืนไงพี่ผมมีปืนแรกอ่ะ ขอแรก
ไม่ค่อย work เท่าไหร่วะกับตรงเนี้ย ปึ๊บ นี่นะครับ ตาย
ยันแดงตายยันแดงจะตายแล้ว
ขึ้นขึ้นบนเดี๋ยวขึ้นบนว่ะเยอะอยู่หายเลย
พี่คุยกับใครพี่อยู่เดียว
ปืนปืนสี่พันแรก
สะดุ้งเลยเฮีย
เอ้ยตีกูไปไหนหมดวะ
สามพันครับหาซื้อเปล่าสามพันครับ
นั่นหนึ่งดีแอด
หาซื้อเปล่าสามพันครับพี่
ปืนสี่พันแรกตัวหรือหัว
อุ้ยแรงมาก
โอ้กูจะตาย
แรงมาก สี่เค
น้องมีให้แลก
นะพี่ปืนอะไรนะพี่
มีผมแลกมาผมเอามาช่วย
เอ้ยโดนดักนะครับ ต้องไปตึกเล็ก
ผมไม่มีของเข้ามาแล้วนะ
ไอ้กูหมดของเลยไม่ได้แล้ว
ไปตึกเล็กได้นะครับ
ผมช่วยพวกพี่อ่ะ
ถือว่าปืนมันอยู่นะ ที่จริงอ่ะ เหมือนเมื่อวานจะมีบวก อาร์ จี บี นะผมเห็น B เต็มอะ จี บี สองตัวสามตัว ดากอนอีกใหญ่บึ้มอ่ะ เซตละห้าร้อยหกร้อยบวกกันนะ
โอ้เยอะจริงพี่เยอะจริง
ยิงฟรีสปอร์ตสิครับ เจอละ
ไม่ดี
จะเอาไอ้นั่นนะ
หัวสามร้อยปืนพันห้าไอ้สัตว์
คนน่าจะเห็นมันผม
พี่ผมอยากได้ตัวหัว
ผมว่าผมโดนก่อนเลย รุ่นนี้ ไม่มีให้ชม ไป ขอเช็คคลิปแป๊บนะ เราต้องเริ่มใหม่ คือในที่ผมไม่ไม่ออกกันเลยอะ มันแบบ ติ่มจำมากอะ ก็ติ่มจำอะ โอเค อย่างน้อยก็มีคนตามผมนะครับ
ไอ้เป็ดย่างไอ้เป็ดย่างอยู่ชั้นแรกอะพี่ห้องซ้ายอะห้องซ้ายหรือขวา
ห้องซ้ายห้องขวา มาหมดเว้ย มามา มาให้หมดเว้ย
ถ้ามึงเจอกูกับหน้าโซนแล้วมึงจะหนาว
มันดักอยู่อะพี่มันดักอยู่อะ
โอ้ไม่ตายได้ไงวะ
พี่กูแตกแน่เลย
ลงล่างดีกว่าครับ
พี่หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าพี่ นี่บอกละ โอ้โหพี่ไอ้เพชรวิ่งน้อยจังวะ
ไอ้เหี้ยเหี้ยอย่างเยอะเลยไม่ตายวะ ผมว่าอยู่ห้องนี้แหละ
โอ้ยูเอฟโอไม่อยู่
เฮ้ยสอง เกือบตาย
เต็มไปหมดเลยครับ
ตื้อ อาเซียแตก
ยังไม่แตกไอ้เอ็ม
ครับอย่ามโนครับอย่ามโนเลย อย่าทำตัว
ไปแล้วจ้า พูดผมมันแรงจริงไหมเนี่ยนี่เดี๋ยวผมคิดไปเองวะ แต่หกพันห้าเลยนุ้ย
เล่นสองพันหาตีครับ ผมซื้อเซตมาสองพันบาทครับ
ดูดิ
เอ้เซตมันคุ้มไหมพี่มันเขียนว่าสองเคพี่ผมซื้อมาสอง
ไอ้เชี่ยปืนผมแรงจริงไหมเนี่ย
ฮะ
พี่เบิ้ลได้นะสองตัว
ครับ
ได้พี่
หรือปืนมันควรยิงฟรีปะ ไม่รู้กูวิ่งละ วิ่งละกูวิ่งละ
ไม่แต่คนรวย
ตั้งตังค์ผมแค่นั้นเลยพี่
เอาเลยเพื่อนยิงอยู่
พี่พี่เก็บไปหน่อยพี่เก็บ
ขายต่อสามสี่พันสามสี่พันได้เลยพี่
ยี่สิบเจ็ด
ต้องหาสิ่งที่เรียกว่าเพื่อนก่อนนะครับ
ใช่ แล้วก็สาม
แตก
สิบสาม
นี่เพื่อน
สามแล้วก็สิบตีแล้ว
ใครตี้ใครตี้ใครตี้
พี่มูว่าห้าไปไหนวะ
เฮ้ยถึกจังวะ
มีแต่หมูที่นี่
พี่อาเซนามาเชื่อหน่อยพี่อาเซนา
อาสุนุยครับอาสุนุย
ครับ
ตาย ชั้นสี่พี่ชั้นสี่ชั้นสี่
โอ้โหมันถึกมาก
ที่อาที่หนาวันที่อาที่หนา
เฮียสนา ครับ โอ้โหโดดไม่ก็ติดเลยว่ะช่วงเนี้ย
โหพี่กูติดจัดอะพี่ เอ็ม เอ อะโคตรสุดอะ เฮียเรียกคนเดียวได้อะ เขาแตกเหรอวะ พี่นั่นแหละ
เป็นไร
ผมรีบปั๊มยาไปนะครับ เฮ้ยเฮีย ผมยิงใครอยู่เนี่ยตอนเนี้ยงงไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ตัวไม่งมองยากมาก เข้าไปเพื่อน
ไอสะพานมีหลุดตัวเดียวอ่ะแอดสะพานอ่ะพี่อานะ
งงไปหมดแล้วเนี่ย นี่เพื่อนกูใช่ไหม ไป ผมอยากได้ซองนี้มากเลยว่ะซองแสนน่ะ
เฮ้ยผม เอฟ ซี อาร์เซนอลมาหลายปีแล้วพี่ผมจะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
แจกอะไรแจกผมผม เอฟ ซี มาตั้งแต่ผมเล่นร้านเกมมาพี่
อุ้ย
นั่งข้าง
แล้วตอนเนี้ย แตก
ตอนนี้มันทิ้งพี่แล้วไง
เข้าเลย
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ
ขอบคุณครับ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 พี่
เอฟ ซี พี่นะครับ เอฟ ซี พี่นะครับสนใจพี่ตลอด รักตลอดเลยพี่
ครับ
เอฟ ซี พี่ครับขอของนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอของนะครับพี่งั้นงั้นขอของนะพี่
อาสุระจ๋าจุ๊บจ้า
ครับ ครับ
อ่าประธานพ่อมึงอะให้ไปจากประธาน
โอ้โหชิบะถึกมากไอเนี่ย ตัวเฮียเลยเนี่ย
อาซึนะไงหนูไม่คุ้นหู
ผมว่ามันมืดว่ะ
ไล่ขนาดนั้นล่ะ
เฮ้ยไม่ตายอ่ะโป
อะไร
เลือดเลือดลดป่ะน่ะ
ไม่ลดเลย
โอ้ปืนกำ
ขอนะครับขอของนะครับ
อาซึนะไงหนูไม่คุ้นหูหน่อยหรอ
ฮะ
เฮ้ยทำไมเสียงเหมือนกระเทยจังครับอาซึนะ
เฮ้ย
เฮ้ยตัด
ขอโทษได้ไหม
โทษครับโทษครับโทษครับ
แปลกๆนะพวกมึงเนี่ย
มีปากเสียนะ
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ
ขอบคุณครับ เอฟ ซี ผม
เออครับพี่ดิ
เค เอฟ ซี ครับพี่
พี่น้อยผมพี่ใคร
เค เอฟ ซี เฉยๆจะรู้อ่ะ
แกมาชนะไปแล้วชนะไปกลับบ้านแล้วชนะ
เอากลับบ้านกันแล้วอะไรวะ
ลาก่อน
ยังไม่ได้บวกยังไม่ได้มันยังไม่ได้อะไรเลย
รักไปสบายเลยจบไปเลย
กำลังมันเลยอ่ะโอ้ปืนนี้
คือแรงชนะแรงยังอ่ะ
ปืน damage แปดเจ็ด
ทำไมยิงไม่เข้าเลยอ่ะ
นัวนัวเว้ยยี่สิบ
แปดเจ็ด โอ้มันห้าเฮีย แต่โอ้ผมอยากเล่นอีกว่ะปืนนี้ไม่ยังไม่สุดเลยนะครับ
โทษเด้อขอโทษขอโทษขอโทษ
ยังไม่ได้สุดเลยอ่ะโอ้เขาไปกันแล้วเหรอ
เอฟ ซี ครับเห็นไหมครับ
ผมครับผมครับ ขอบคุณทุกคนครับ
นะครับงั้นอ่ะ
เออไม่
เฮ้ยงั้นไม่รู้จักแล้วครับใครนะ ไอ้เหี้ย
เป็ด มาดิ
ใครวะเนี่ย
ชนกูได้หมดอะไม่มีดอะมาดิ
ไปเลยเพื่อนมาเลย
อุ้ยได้ซอง
ไม่มีของนะเพื่อนกูเฉยไม่มี
ซอง
เดี๋ยวไปหาเก็บของฟรีกัน
ไปกันเลยครับคนจน
อุ้ยมาเต็มเลย หมายถึงเพื่อนเราอะ
อย่าไปเป็นอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ไปสองได้สิบอ่ะ
ออกออกพี่ออกออกกันออกกัน
เมน
ออกออกไปสไลด์สไลด์
เมน อาจารย์แดงกูห้าวไปคนเดียว
ขออนุญาตเอามีสอนทำฟันนะ
ไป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 
โอ้โหเยอะจัดไอ้เหี้ย เหี้ยเราเฉยกินกูดิ
แตกงี้กูแตกกูแตกยัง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 
อาร์ จี บี อาร์ จี บี
ไอ้เหี้ยมี อาร์ จี บี ด้วยพี่
เออกลัวเหรอเอ็งกลัวเหรอ
เอ้ยก็เล่นดีๆกันดิเฮีย
กลัวไม่ต้องเล่น โอเคกูโดดแล้ว
ที่รัก
ผมนึกคิดว่าเมื่อกี้ผมแตกแน่ๆนะครับ
โอ้โห แม่งร้อนเอาเอา อาร์ จี บี มา อาร์ จี บี มัน damage เท่าไหร่วะ เพียรนะพี่ อาร์ จี บี มัน damage เท่าไหร่
เฮ้ยเอ็งทำอะไรหน้าโซนหน่อยเฮ้ย
ใครใครไม่ออกมากูเตะออกนะ
นี่เจอรุ่นใหญ่ไปหน่อย
พี่อาจารย์แดงพี่หน่อยพี่เลขหนึ่งพี่อาจารย์แดงเลขหนึ่งพี่อาจารย์แดงเลขหนึ่งพี่
โอ้โหโดดไม่ถึงว่ะทุกคน
พี่อาจารย์แดงผมเลข
ถ้าโดดถึงผมว่าน่าจะมีหนึ่งคิวว่ะ
ไกลไกลอย่าไปที่มัน
อ่ะเชี่ยยิงไม่โดน
แดงตีหน่อยได้ปะ ไอ้เมน
เฮ้ยเนี่ยแอดหลัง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 โลเนี่ย
ไอตัวพูดอะวิ่งวิ่งถือยาวิ่งเก็บของเลย
ยิงกูดิพี่
เขาเรียกว่าวิ่งเก็บให้เขาเว้ย หลุดไปเลย
มีงบ
กูไปแล้วอย่าไปยุ่งกับกู
เป็นตาย
ใครเนี่ยอย่ามายุ่งกับกูไปแล้ว
โอ้โหอาจารย์แดงหายไวมาก
เลือดรถวูบวาบ
โอ้เลือดหาย
ไอ้เหี้ย อาร์ จี บี มาตั้งแต่ตอนไหนวะ
โอ้โหเขาพูดกันทั้งเซิร์ฟมันถามมาตอนไหนวะ
พี่อาร์ยังบอกอยู่เลยกลัวเหรอกลัวเหรอ
กูก็กลัวเหมือนกันไอ้หนุ่ม
จริงเหรอครับจริงเหรอครับว้าวว้าวว้าวน่ากลัวมากเลยครับ
กูก็กลัวเหมือนกันมันก็คม กูก็คม
เจ้าก็รู้ว่าข้ารัก
อาร์ จี บี ก็เท่ากันนะครับ แต่ว่า อาร์ จี บี ยิงยากกว่านะครับปืนผมมันดีดีกว่าในเรื่อง ในเรื่องของการยิงนะครับ
ไม่ใช่หัวตีครับ
หรือถ้าเขาคมจริงๆก็ อาร์ จี บี ยิงง่ายกว่า เอา
อาจารย์แดงเป็นหัวตี
นี่สรุปอะไรยิงง่ายกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ผมมั่นใจว่าปืนผมมันยิงง่ายกว่านะครับ
อาจารย์แดงที่ผมหน่อยพี่อาจารย์แดงที่ผมหน่อยพี่
แอดมินผมเล่นนี่แอดมิน
ที่ไกลวิ่งเก็บของขอที่อ่ะ
เอ้ยเอาเสือกอะไรอย่าเอา
พี่แอดมินที่ไหน
อุ้ย ดูดิ ผมยิงเยอะมาก
เลขหนึ่งพี่เลขหนึ่ง
ของขอที่
แม่กูบอกความลับนะถ้าพวกมึงตีกูอะ
ไปรีบขึ้นมาดิไอ้หนุ่มขึ้นมา โอ้ใครมันทำพี่อะไรวะนะ
คิดถึงเปล่า
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
น่าจะมีประโยชน์สุดแล้วคนสุดท้ายเนี่ย
ใช่
สวย โอ้มันโดนโดดแล้วเนี่ย
เฮ้ยตีผมตีผมดีกว่า
มันก็ยิงไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ
เป้ามันยังไม่แน่นเลย
เก้าโอ้โหวันวันวัน
เออผมเห็นกูไม่มีค่าอะไรไม่มีค่า คนไทยอย่างผมไม่มี
เฮ้ย สวยอะไรแตกไก่
ทำตัวอย่างนี้
ยังหายใจเอ็งเอ็งเอ็งยังหายใจเหนื่อยอยู่เลย
ใครวะ
ผมบ้วนนะพี่
ผมอ้วนเนี่ยพี่
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไอ้มินบูลลี่เก่งแล้วนะ
อาร์ จี บี ผมเห็นแล้ว
ไม่ได้บูลลี่อะไรเลย
อ้าว
ไม่บูลลี่เลย
เดี๋ยวนี้
เอ้า
ยังไม่บูลลี่อะไรเลยในราคาบูลลี่เออ
ไอ้เหี้ยผมไม่กล้าวัดว่ะ เชี่ยมันกล้าวัดอะเด็ประเด็นนะเฮ้ยใช้อะไรอีกกันอะ
คุณนายแบบ
เออกูแบนมึงแล้วกันไอ้เหี้ยพูดเยอะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มันเลขไหนวะลงแล้วครับพี่
ไม่พี่
ไอเทนนะพี่ไอเทนพี่ไอเทน
ไอเทนเลขไหนวะ
ไอเทนพี่ไอเทน
ฮะ
ทำไมผมไม่ไหววะ
อย่าพี่อย่าพี่ขอโทษพี่
มันเลขยี่สิบสี่มันเลขยี่สิบสี่ มันเลขยี่สิบสี่
ไม่โดนหรอกกูเป็น pro player
pro player พอมั้ง
รวมต้องรวมแล้วต้องรวม โอ้โหเยอะมาก
ไอ้เหี้ยเปเปอร์ร่างหนักสองร้อยโลไอ้เหี้ยแข็งอย่างอ้วน
อ๋อติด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  อย่าล้นอย่าล้นอย่าล้น
ไอ้เหี้ยนี่หนักกว่ากูอีก
ครับ
ขำอร่อยมากครับไอ้เหี้ย แม่งอร่อยจนเหม็นปากไอ้เหี้ย
แป๊บนึงแม่พูดอะไรอ่ะ
พี่ขึ้นมาพี่พี่พี่ขึ้นมา
เฮ้ยขึ้นมาสักทีดิเฮ้ย
แอดมัน
กูต้องการ ไอ้พันธมิตร
เยอะมาก แอดทำไมมันกระตุกนี่หมวกนี้วะ
ความกล้าครับความกล้าครับอย่างดี
แล้วดีมากครับผมจะมีคำโอ้โปรเต็มเต็ม
ผมว่ามันอยู่ชั้นสองกันวะ
เอ็นนี่ความลับ
อยู่ไหนวะ
ที่มึงอ่ะ
ขึ้นไปกูเจอตอกูว่าแล้ว
หาตี้ครับพี่โดนตบไม่หยุดเลยครับเหี้ย
เหี้ยใครไม่มีคนคบไงไม่มีคนคบไง
โอ้ยลูกกะลียิงหา
เซิร์ฟเวอร์เขาพี่อาซีฝั่งนะ
เออใจเย็นดิหนุ่ม
พี่ตาไม่ไม่ได้เป็นหัวตีนก็ไม่มีใครตีมึงอ่ะ
หาซ้ายไป
<laughs>
pro player
ไปละตัวผมมันเด่นมาก
เหี้ยเล่นอย่างโง่เลย
โอ้
กลัวมา stream อีกคนบ้าง
ปากอย่างดี
ปากอย่างห้อย
ได้หรอครับ
ไอ้เชี่ยมันถึกจังวะ ผมคิดเองปะวะ
เคใหม่ครับขอนะครับ
ไม่เห็น
เออระวังหลัง
นะ
โอ้ยโดนฉันเลยยิงมึงไอ้เหี้ย
หรือปืนผมมันเบาเบาวะ
ที่เขาเอารูปมา
เออมีมีคนข้างหลังนะครับเมื่อกี้ผมเห็น
บวมๆนี่ขอต่างมึงมาปะเนี่ย
แหมเยอะเด้อไม่น่าเข้าเซิร์ฟเลยเงียบเลยนอนต่อดีกว่าเหี้ย
หนีดีรออะไรอ่ะ ตรงนี้ตายนะครับ
ปากห้อย
เออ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  ปากไอ้เหี้ย
พอไหมครับพี่ครับพี่ครับพอครับ
ผมก็อยากเล่นตรงนี้หรอกถ้าผมมีทีมงานแบบนั้นนะ
ว่าไง
วายเยี่ยวพันห้าโอ้
อาร์ จี บี อาร์ จี บี
ครับ
ชั้นหนึ่ง อาร์ จี บี ชั้นหนึ่ง
อาร์ จี บี ชั้นหนึ่งเหรอ
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว อาร์ จี บี จะตาย อาร์ จี บี มืด อาร์ จี บี มืด
โอ้ยมืดกูมืดแทนมันอีกเหี้ยตายตายเรียบร้อย
อะไรแตกวะ
อาจารย์แดงกูตายโอ้
เฮ้ยดูไปยังวะตัวตัวขาวอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวตก
ไอ้เหี้ยกูได้หัวร้อยห้าสิบนะ
โอ้มันถึกกันจังวะ
อร่อยดิ
ผมว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบแนวนี้นะครับก็มาเล่นกันได้นะผมมาประจำอยู่แล้วนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูรอบสุดท้ายละต้องให้เพื่อนช่วยตรงนี้นะครับ
เหมือนจ้างเหมือนเหมือนกูจ้างเด็กพวกเด็กพิเศษมา stream
แต่มันอยู่ข้างล่างกันแล้วผมจะแบบชุดสุดท้ายละ
โอ้ยใครได้ที่เพื่อกูเล่นหน้าโซนเนี่ยกูเบื่อ
ชุดสุดท้ายจริงๆรอบนี้ไม่มีดับ
แอดมินยังหัวทิ่มอ่ะไอ้ที่ขนาดปรับตัวอึดมาตัวว่าทีมเมืองเขามาด้วยนะเว้ย
ครับอ๋อจะไม่โดนหลังก็พอนะครับ
มึงเทียบกับคนอื่นดิมึงเทียบกับแอดมินทำไมวะ
เออเออเออ
วันไหนแอดมินไม่ตายอ่ะวันนั้นอ่ะแตก
แตกที่อะไรแตกวะนะ
เฮ้ยอันนั้นอันนั้นอันนั้น
อะไร
เขาน่าจะรอเอ้ยยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นขึ้นตึกเล็กนะครับ
สมองมึงมันฝ่อไอ้เหี้ย
มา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  เอาให้ได้นะ
ควรเลย
สักตัวนะครับ
ยังแยกแยะไม่ได้เลยว่ามึงจะทำอะไรอ่ะ
ขอขอสักเซตอะไอ้เหี้ย
แอดมินเล่นประมูลไอ้เหี้ย เราเก็บของแอดมินได้เลย
ตายอ่ะหรอ
ยาระวังหลัง
เดี๋ยวไว้หนุ่ม
บอกเลยกูดูดไว้ด้วยไอ้เหี้ย
มาดิพี่เดี๋ยวผมกับไอ้ก๊อตวิ่งคุ้มตัวพี่
อย่าพี่อย่า
ดูทั้งหมดเลย
กูให้พวกมึง
เฮ้ยพี่สนะใจเย็นครับ
โอเคได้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 
พี่อานะพี่
ได้ติดพิษด้วย
กูเจอละกูเจอละ ผมผมต้องเอาสักตัวว่ะต้องตายสักตัวนะครับ
มึงหลอกเนี่ยมึงมาตาม
ต้องรอต้องรอแบบไม่ต้องต้องลองวัดนะครับ
อันนี้เขาไปตามกันแล้วอันนี้เขาแค่
กูว่าแหละ กูว่าแหละประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าต่อไปไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็บ๊ายบาย